กลับมาในช่วงนี้นะคะ คุณภัทริศ ณ นครค่ะ จะพาพวกเราย้อนอดีตไป ในละครดังพรหมลิขิตรักนะคะ กับฉากรถไฟย้อนยุคว่าเขาต้องละเมียดละไมในการทำขนาดไหน ติดตามในปริศนากองถ่ายค่ะ
The Question ปริศนากองถ่าย
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าปริศนากองถ่ายมาทำอะไรกันที่จังหวัดเพชรบุรีในวันนี้ เพราะว่าละครเรื่องดั่งพรหมลิขิตรักของค่ายทีวีซีนะครับได้ยกกองมาถ่ายทำกันที่สถานีรถไฟที่นี่ครับแล้วจำลองสถานที่แห่งนี้ให้ย้อนยุคเป็นปลายสมัยรัชกาลที่ หก มีความลำบากอย่างไรบ้างตามผมไปชมกันเลยครับ ฉากนี้นักแสดงยกทีมต้องเดินทางไปพักบ้านตากอากาศกันริมชายทะเลหัวหิน แต่เนื่องจากเป็นละครพีเรียด จึงต้องหา location ให้ได้อารมณ์แบบย้อนยุคเข้าสมัยครับ จะไปถ่ายกันที่สถานีรถไฟหัวลำโพงในปัจจุบันก็อาจจะดูรถไฟทันสมัยเกินไป เลยต้องยกกองไปถ่ายทำกันที่จังหวัดเพชรบุรี แถมทางทีมงานยังมีการเช่ารถไฟโบราณอีกหนึ่งโบกี้สำหรับการถ่ายทำด้านในอีกด้วย ซึ่งเทคนิคการแสดงของเหล่าดาราในรถไฟก็แพรวพราวมากๆเลย เพราะจะต้องนั่งนิ่งๆไม่ได้นะครับ ต้องโยกตัวเคลื่อนไหวไปมาให้ดูสมจริงอีกด้วย แต่อุปสรรคที่หนีไม่พ้นก็คืออากาศที่ร้อนมากๆ เพราะรถไฟตั้งนิ่งๆกลางแดดตลอดเวลาครับ แถมพี่ทรงธารธรผู้กำกับยังผุดไอเดียเก๋ๆว่าถ้าจะให้สมจริงต้องสร้างวิวทิวทัศน์ต่างจังหวัดข้างทางระหว่างรถไฟเดินด้วย เลยเอาผ้าขาวมาปิดหน้าต่างทุกบานเพื่อทำคอมพิวเตอร์กราฟิกใส่ต่อไป ยิ่งทำให้ด้านในโบกี้นั้นร้อนอ้าวยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกครับ
นู่นนู่นโอ้โหจะโยกแรงนะ พยายามเราขับไม่นิ่งเลยเนี่ยเกินเกินนี่เกินนี่ เอาตกหลุมสักหน่อยไหม ฮะ คนที่ไม่ตกเลยพี่
ส่วนทีมงานแสงด้านนอกก็งานหนักไม่แพ้กันต้องเอาผ้าดำมาขึงล้อกับแสงไฟนะครับเพื่อให้ด้านในรถไฟดูเหมือนรถไฟกำลังเคลื่อนไหวจริงๆด้วยครับไม่ใช่เฉพาะถ่ายทำในรถไฟด้านนอกชานชาลาทั้งทีมงานยังเนรมิตฉากตลาดหัวหินในสมัยโบราณมีการซื้อกุ้งหอยปูปลาสดๆผักหลายสิบชนิดมาใส่ฉลอมตะกร้าสานรอไว้ตั้งแต่เช้าพอพร้อมถ่ายก็มีนักแสดงเอ็กซ์ตร้าสมทบมานั่งขายของอีกกว่า ยี่สิบ คนเลยทีเดียวครับ
ในเรื่องนี้ทุกคนกำลังเตรียมขึ้นรถไฟ ซึ่งจะต้องเนรมิตหัวลำโพงในอดีต ใครที่ไม่เคยเห็นหัวลำโพงในอดีตจะได้เห็นจากเรื่องนี้ ใครที่ไม่เคยเห็นตลาดหัวหินโบราณจะได้เห็นจากเรื่องนี้ คือรถไฟเนี่ยมันมันเราถ่ายเพราะว่าวิ่งออกไปจริงๆ background ข้างนอกมันไม่โบราณ เราเลยต้องแยกรถไฟกับไอ้ที่โบราณ เดี๋ยวโบราณเนี่ยเราต้องไปทำฉาก แล้วก็ถ่ายแล้วก็ไปประกอบกันให้ดูเพราะข้างนอกเนี่ยระหว่างรถไฟวิ่งเราก็จะเห็นชุมชนโบราณพื้นเมืองลากม้าลากแกบเดินโอ้โห เป็นละครอะไร จริงๆเราคือเราอยากจะไปถ่ายหัวลำโพงจริงๆตอนนี้หัวลำโพงจริงเนี่ยก็รู้อยู่ตรงนี้มันเปลี่ยนไปเยอะปัจจุบันเยอะแล้วผมไปศึกษาประวัติมานะครับหัวลำโพงสมัยก่อนกับสถานีที่เพชรบุรีมันคล้ายกันมาก อยากให้ทุกคนดูถ้าใครดูก็ใครดูก็ต้องดูให้จบนะครับถ้าดูไม่จบก็จะไม่รู้เรื่องเพราะละครเรามีหลายแง่หลายมุม พีเรียดมากเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีดูไปกินขนมไป
และทั้งหมดนี้ก็คือปริศนาที่ผมไขความลับมาฝากคุณผู้ชมถึงเบื้องหลังการถ่ายทำบนรถไฟที่อยู่นิ่ง ๆ นะครับ อย่าลืมมาร่วมกันลงลึกเรื่องลับหลังกองถ่ายกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ใน Top News The Question ปริศนากองถ่ายสำหรับวันนี้สวัสดีจากเพชรบุรีครับ